ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ ทุกท่านค่ะ เป็นผ้าเข้าใหม่นะคะ พันแปดไม่ขายวันนี้ขายพันเจ็ดค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ลายขอค่ะ ขอล้อมดอกลาวดีนะคะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะวันนี้รอบโปรโมชั่นแล้วค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูค่ะ ดอกลาวดีค่ะ ค่ะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะสวยตลอดวันค่ะ สวยตลอดคืนค่ะ ใส่ออกงาน งานบุญก็สวยงานบวชก็ดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ถ้าท่านไหนดูภาพ ค่ะดูภาพไม่ทันคุณแม่กลับผืนเร็วนะคะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมากผืนไหนชอบผืนไหนทักทายเข้ามาได้ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเรียกว่า ทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ อ่าสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลาย ค่ะทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ ค่ะโปรโมชั่นแล้วค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ โปรโมชั่นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายเต่างับค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะลายเต่างับนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะดูสวยดูดีดูเด่นค่ะไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนเป็นเส้นยืนนะคะ ค่ะไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่ดูดีดูเด่นคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะถ้าภาพไม่ชัดเจนค่ะ ค่ะบางทีก็คุณแม่ก็กลับภาพเร็วแบบนี้ค่ะดูภาพไม่ชัดเจนนะคะ ลายเต่างับค่ะ ค่ะลายนี้คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะนี้ก็สวยค่ะลายพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทลายพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะเรียกว่าลายขออุ้มทรัพย์ค่ะเขาเรียกว่าพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนลายดอกแก้วค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกแก้วค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะท่านจะไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ ค่ะที่เราเกษียณงานก็เหมาะสมค่ะ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทค่ะราคานี้เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะพอหยิบพอจับค่ะคุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะนี่ก็ลายทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ ค่ะเรียกว่าประยุกต์ค่ะลายอันนี้ค่ะลาย ทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายสลับลายค่ะเขาเรียกว่า ค่ะสีรวยผ้าไหมรวมลายนะคะ ค่ะรวมลายเก็บตกจากผืนนั้นมาใส่ผืนนี้ค่ะเขาเรียกว่าผ้ารวมลายค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะงานไหมบ้านทางพุ่งค่ะเส้นจุนคือไหมบ้านค่ะ อ่าไหมจุนค่ะเส้นยืนค่ะไหมบ้านเป็นทางพุ่งนะคะ ค่ะไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะนี่ก็มีรวมลายค่ะ ค่ะทักเข้ามาค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นไอราคานี้ค่ะเป็นราคาที่ ค่ะ ค่ะเป็นราคาที่โปรโมชั่นแล้วค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทคุณแม่โปรโมชั่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท นี่ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะราคาโปรโมชั่นนะคะ นี่ก็ลายโฮนค่ะโฮนสีฟ้าค่ะโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเป็นหมีไอเป็นชายคุยค่ะเขาเรียกว่าปูมค่ะหน้านางปูมนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าหมี่รวมลายค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะโฮนประยุกต์ค่ะสีฟ้าครามค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่า ค่ะปูมค่ะลายปูมค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะสีฟ้าครามนะคะลายดอกแก้วค่ะ ค่ะนี่เรียกว่า ปูมค่ะหน้านางปูมค่ะมีหน้านางด้วยค่ะผืนนี้ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าครามค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะเป็น ค่ะเรียกว่าบายสีค่ะลายบายสีนะคะ ค่ะหน้านางปูมค่ะชายคุยหน้านางปูมค่ะลายบายสีค่ะสีฟ้าครามค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคานี้เป็นราคาที่ ค่ะโปรโมชั่นแล้วค่ะ ค่ะลายบายสีนะคะราคาโปรโมชั่นค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าไอ ผ้าปูมค่ะก็เรียกว่าหน้านางปูมค่ะ นี่ก็หน้าไอ้นี่ก็สวยนะคะสวยไม่ส่างนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะนี่ก็เขาเรียกว่าหน้านางไอ้อันนี้ไม่ลาย ลายโฮนค่ะเป็นโฮนขั้นนะคะ เขาเรียกว่าโฮนขั้นค่ะโฮนสมัยใหม่นะคะโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าที่ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะราคาเอื้อมมือถึงได้นะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หน้านางไอเรียกว่า ผ้านี้ค่ะ โฮนค่ะโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็นาคีค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นมากค่ะ ค่ะนาคีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรบอกค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ลายนาคีค่ะ ค่ะลายนี้ค้นหูค้นตาบ่อยนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ต้อยดอกค่ะเขาเรียกว่า ไอ้ดอกกระเจียวค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นค่ะดอกกระเจียวค่ะดูตอนไหนก็สวยตอนนั้นค่ะลายดอกกระเจียวนี่ค่ะ ค่ะมองไม่จืดจางเลยค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางลายดอกกระเจียวค่ะหนึ่งพัน หกเจ็ดร้อยบาทนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยไม่ส่างค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะเขาเรียกลาย เขาลายประยุกต์ใหม่ค่ะมันเป็นลายประยุกต์ใหม่นะคะคุณแม่ก็อ่านยากค่ะเพราะว่าคุณแม่ฝ่ายการตลาดทางฝ่ายมัดหมี่ก็อยู่ที่โซนหนึ่งค่ะคุณแม่ก็อยู่ที่โซนหนึ่งนะคะอยู่คนละโซนค่ะการมัดหมี่เราเลยไม่ได้ประสานงานกันว่ามัดลายไหนค่ะ อ่านดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะตัวนี้ก็ดอกค่ะเขาเรียกว่า ดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะผืนผ้าเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกคุณแม่ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นงานสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะยกขึ้นมาทีไรก็มีแต่สวยกับงามค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเป็นราคาที่โปรโมชั่นราคาย่อมเยาค่ะค่ะมีโฮนประยุกต์นะคะสวยนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ค่ะนี้สวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายนาคน้อยข้างบนนะคะ ช่วงล่างก็ช่วงกลางก็เป็นลายหมีโฮนประยุกต์นะคะ ค่ะข้างบนคือลายนาคน้อยค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นงาน ค่ะเป็นงาน ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ งาน ค่ะพวกอะไรเรียกว่าหมี่รวมลายนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะรหัสสิบสามค่ะหมี่รวมลายนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะแต่ภาพของเราไม่ชัดเจนไม่คมชัดค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง ดอกมะเขือปากกาต๊อปยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะ ลายนี้ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ อ้วนผอมใส่ได้ค่ะ ตรงใหญ่มากเลยค่ะ ผืนใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้เต็มสองเมตรค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็ร้อยดาวค่ะ ร้อยดาวก็ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ คลิปยาวหน่อยนะคะ ผ้ายี่สิบห้าผืนค่ะ ค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงได้นะคะ ค่ะ เราจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรบอกโทรทักค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ชมชมได้ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะลายนี้ก็เป็นลายค่ะเขาเรียกว่า เลขหกค่ะ <laughs> ถ้าดูไม่ผิดก็คือลายเลขหกนะคะ เหมือนค่ะพญานาคค่ะ ก็เรียกว่าพญานาคหันหลังใส่กันค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ พญานาคหันหลังใส่กันค่ะ สวยค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ พญานาคงอนกันนะคะ ค่ะก็เรียกว่าพญานาคหันหลังใส่กันค่ะ เหมือนเลขหกค่ะ เลขหกหันหลังใส่กันนะคะ เลขหกไทยนะคะ อันนี้ก็ดอกมะเขือปากกาต๊อปอีกแล้วค่ะ ดอกมะเขือนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมราคานี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเป็นราคาที่เอื้อมมือถึงราคาที่เราหยิบเราจับได้นะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ มีรวมลายนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะท่านชอบลายไหนมากลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลนะคะ ค่ะงามทุกวันค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ